สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำ DeckProfile สายบราวซาก้านะครับ หรือว่าสายมิโกะนั่นเองก็คือจาก เอส ดี นี้เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าใน deck มันใส่อะไรไปบ้างนะครับผมอันนี้เป็น deck ที่ผมจัดไว้นะครับลายๆก็ตามนี้เลยปกติ เป็นตัวเริ่มเกรดหนึ่งเกรดสองลายๆตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้ Persona สามใบแน่นอนเนาะอันนี้ใส่สามใบนะครับ เพราะว่าเอามาเก็บอ่าการ์ดสวมใส่สองใบนี้สองใบนี้เนี่ยก็ที่ใส่โล่ใบเดียวนะครับผมเพราะว่ามัน search ได้เนาะแล้วก็เล่นได้แค่รอบเดียวก็พอแหละโล่แต่ดาบเนี่ยเดี๋ยวใส่สี่เลยเพราะว่าดาบเนี่ยเขามีความสามารถว่าเมื่อโจมตีเสร็จเนี่ยเราสามารถ counter blast สองแล้วนำการ์ดใบนี้ลง drop zone แล้วยิง dam เขาได้นะครับผมถ้าเขามีสี่ dam หรือต่ำกว่าอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวเกรดสองตัวนี้เกรดสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจาก ride line เนาะเก่งตรงที่ว่ามาอยู่ในช่อง auto ในช่อง rear guard นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตีเนี่ยถ้า vanguard ของเราเนี่ยมีการ์ดสวมใส่อยู่จะตีบวก ห้าพัน เท่ากับว่าอันนี้จะตี หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วถ้ามี boost แปดพัน ก็จะตี สองหมื่นสามพัน เลยอ่าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ บี ที ศูนย์ สาม อันนี้เนี่ยใส่มาเพราะว่าตัวช่วยจั่ว มันบอกว่า auto นะครับในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit เมื่อ unit นี้โจมตี hit เลยนะ hit ใครก็ตาม hit rear ก็ได้ hit van ก็ได้ สามารถ retire unit นี้เพื่อจั่วหนึ่งและยิง rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบอ่ายังไงก็ได้จั่วแน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นว่าจะต้องยิงนะ ขอแค่จั่วก็พอแล้วผม <laughs> เพราะว่ามือมือ deck นี้ยังน้อยอยู่ครับ ยังไม่เยอะมากอ่าต่อไปก็ พี จี สี่ใบปกติเลย แล้วก็เป็นโกโจครับ โกโจนี่เอามาหงาย dam เลย เพราะว่าดาบเนี่ยเราใช้ทีละสอง dam เราก็เลยจำเป็นต้องใช้โกโจมาช่วยหงาย dam นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น Double R จาก บี ที ศูนย์ สาม ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมคือเก่งมากเลยนะ เขาบอกว่าเป็น Continue ในช่อง rear guard หรือ Guardian เลย ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมี drop zone สี่ใบหรือมากกว่า จะพลังเป็นหมื่นหนึ่งพลังกลายเป็นหมื่นหนึ่งนะ แล้วก็การ์ดบวกอีกห้าพันแต่ถ้ามีแปดใบหรือมากกว่าเนี่ย การ์ดก็จะบวกอีกห้าพันเท่ากับว่าถ้า drop เขามีแปดใบหรือมากกว่า เราจะสามารถใช้การ์ดใบนี้ใบเดียวการ์ดได้หมื่นห้าโอ้เก่งมากนะครับ อันนี้เก่งมาก ต่อไปนะครับก็เป็น set trigger set trigger เราก็จะเป็น trigger critical ทั้งหมดแปดใบนะครับผม critical แปดใบแต่แล้วก็อันเนี้ยใส่มาเพราะว่าเป็นตัวเพิ่ม soul ได้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น heal สี่ใบ draw สามใบ และ over หนึ่งใบ อ่า ต่อไปเดี๋ยวมาดู combo ง่ายๆกันดีกว่าครับผม โอเคครับผม combo อันนี้ก็ จะเริ่มจากตัวเริ่มเลยนะครับผม ตัวเริ่มเนี่ยเขาบอกว่าถูก ride ทับ อ่า ตัวนี้เราตัวนี้ลง van นะ soul blast หนึ่ง จะ search โล่ search จากใน deck หนึ่งใบ มัน search ดาบหรือโล่ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่า search โล่ดีกว่า เพราะว่าโล่มีใบเดียวใน deck search มา ปุ๊บ ต่อไปนะครับก็พออีก turn หนึ่งเราก็จะ ride ทิ้งทิ้งมือเนาะ สามารถทิ้งดาบหรือโล่ก็ได้ เพื่อ ride เป็นเกียร์สอง ride เกียร์สองเกียร์สองบอกว่า เมื่อลงในช่อง vanguard จะ เก็บ อุปกรณ์สวมใส่อะการ์ดสวมใส่หนึ่งใบขึ้นมือ ก็สามารถสมมติว่าทิ้งโล่ก็เก็บโล่ได้เลย ride ฟรีอีกแล้ว อ่าครับผมต่อมามาเกียร์สามดีกว่าเกียร์สามเนี่ย ครั้งแรกที่แปะเนี่ย ผมแนะนำว่าให้แปะโล่ไปใบแรกครับผมเพราะว่าโล่เนี่ย เมื่ออยู่ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เมื่อเขาตีมาเราสามารถสั่งบวกหนึ่งหมื่นได้ฟรีเลย turn ละครั้ง ก็คือการ์ดหมื่นฟรีแน่นอน turn ละหนึ่งครั้งครับผม แปะโล่ไว้ก่อน อ่า ต่อมานะครับ เมื่อเมื่อถูกแปะเนี่ย โล่มันบอกว่าต้อง counter blast หนึ่งเนาะอ่าผมถือว่าอันนี้ counter blast หนึ่งเนาะเพื่อแปะโล่ เมื่ออ่าและ การ์ด effect vanguard ครับเขาบอกว่า auto นะครับ เมื่อมีการ์ดสวมใส่เขาเนี่ย สามารถ soul charge หนึ่ง เสร็จแล้วชุบเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากในหลุมหนึ่งใบ ชุบชุบจาก drop zone อ่า อันนี้ก็จะเหมือน แปะโล่และชุบฟรี ชุบมาเพื่อเอามา boost van ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวว่า จะชุบใบนี้ก็ได้นะ ชุบสมมติว่ามีใบนี้ก็มาชุบมา อันนี้ก็เป็นหมื่นหนึ่งตี อ่า โอเคครับผม ต่อมามา อีก turn หนึ่งสมมติอีก turn หนึ่งนะครับ ก็จะมาเป็นตัวแปะอันนี้แล้วก็ Persona Ride ไปเนาะ Persona Ride แปะดาบ ดาบเขาบอกว่าค่า cost คือการ soul blast หนึ่งแทน เสร็จแล้วเอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ ก็ชาร์จแล้วก็ชุบได้เหมือนเดิม อ่า แล้วก็สุดท้ายเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของ vanguard เขาบอกว่า Active ในช่อง vanguard นะครับ soul blast สอง ถ้าเรามีการ์ดสวมใส่สองใบหรือมากกว่า จะ retire rear guard ฝ่ายทุกใบของฝ่ายตรงข้ามแถวหน้า เสร็จแล้วใน turn นี้ unit นี้จะบวก สองอ่าบวกหนึ่ง cri ก็เท่ากับว่าตัวนี้จะตีออกสอง cri นะครับผม อ่า สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ อันนี้จะ boost boost หมื่นเนาะ vanguard เป็นหมื่นสามแล้วก็ Persona Ride มันเป็นสองหมื่นสามอันนี้เมื่อตี อันนี้จะบวกอีกหนึ่ง บวกอีกหมื่นหนึ่งก็เป็น สิบสามสามสี่สิบสี่หมื่นสามนะครับผม อ่า ตีสี่หมื่นสามสอง cri ง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่าหลังจากโจมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกฝ่ายเนี่ยเขามี damage สี่ใบหรือต่ำกว่าเนี่ย เราสามารถ counter blast สองนะครับ ก็คือคว่ำสอง dam ส่งดาบลง drop zone ยิงฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง dam เลย อ่า นี่ก็เป็น combo ง่ายๆสำหรับ deck มิโกะนะครับผม
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน Halouis Home ค่ะ